แบบใหม่จริงๆครับ จานไม่ไหว เข้าไปนอนผู้ช่วยเขา ทำตามตำราที่เปิดนี่แหละครับแล้วก็ควักขี้เถ้าออก เขาก็ อุดกัน สองคนช่วยกันอุด โอ้โหควันออก ควันออกช่วงนึงเนี่ยควันออก ดำเลย ควันสวนเพราะว่าไม่ปิดไงตำราใหม่ก็คือไม่ปิดตรงนี้ ไม่ปิดตรงนี้ เดี๋ยวจะล่อน ที่เท่าไว้ โอ้ เขาปิดอุ่นร้อนจัดเลยนะครับ ปิดเตา ร้อนมากเลย ร้อนมากแรงมาก ครับ มันเหมือนจะมองไม่ชัดไม่รู้เป็นยังไงเนี่ย แสงมันเยอะจัดหรือไง ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากเลย โอ้ ลมมาตอนบ่ายอ่ะ ตอนเช้าไม่พัด น้ำส้มคนไม้ก็ไม่ล้นเนาะเมื่อคืนล้นตอนนี้ไม่ล้น จะตักไปไว้ไหนตรงไหนยังไม่รู้เลยครับมันล้นเต็มหมดเลยอ่ะ ปิดหมดแล้วเก็บหมดแล้ว ขาด มาดูเขาหรือเปล่าล่ะฮะ ไฟลุกมาดูไหม มาดูไหม ไฟลุกมาดูไหม เออเฝ้าทั้งคืนเลย โอ้ลาดตระเวนทั้งคืนเลยเรา นะครับ เมื่อคืนก็น้ำ ไว้แล้ว แหนแดง อืม แดดมันแรงจัดโอ้ดวงอาทิตย์แรงจัดเลยถ่ายไม่ได้เลยเมื่อกี้แสงเข้า แสงเข้าไม่รู้จะเป็นยังไงเลยครับ เขาบอกว่าไฟโอ้โหจริงๆด้วยอ่ะไฟลุกแรงกว่าเดิมอะครับ มะขามแห้งหมดเลยอ่ะ มะขามข้างบนแห้งหมดเลย นี่เนี่ยจานถึงเอาขยะออกไปได้ซีกนึงครับ เหลืออีกซีกนึงตรงนู้นลมมันพัดไป เอาไม้ออกเผาเข้าเตาเผาให้หมดแล้ว ครับ ต่อไปเดี๋ยวก็เรียงอีกเตาก็เอาให้เตียนเลยครับเอาให้เตียนเลยผสมนิดหน่อย อืมได้ความได้ความ ได้ความเลย อาจารย์ไม่ได้ภาพให้ดูนะครับ ยิ่งกว่าเดิมอีกอะไฟอะไฟลุก เห็นผู้ช่วยเห็นน้องชายบอกว่า ไฟแรง แรงจริงเพราะดูจากมะขามแล้วแห้งเลยก็แสดงว่าแรงกว่าเก่าจริงๆแก๊สมันออกเพราะว่าไม้ในเตาเนี่ยเป็นไม้แห้งด้วยไงแล้วก็ไม้เล็กเยอะ มีถ่านเก่ามีตีนมีเตินเก่าๆเศษๆเอาใส่ไปหมดเลยครับ มันก็เลยลุก แก๊สแรงที่จริงมันจะลุกตั้งแต่เมื่อคืนนะอาจารย์ถ่วงไว้ก็คือพยายามไม่ใส่ไม้ค่อยๆเลี้ยง แล้วก็ไม่ได้เปิดประตูเตา ถ้าเปิดประตูหน้าเตาอะข้างล่างอะเปิดด้านล่างอะ แก๊สจะออกแรงมากเลย พอแก๊สแก๊สออกแรงข้างบน เอาไม่อยู่ลุกท่วมแน่นอน ก็เลยไม่ได้เอา ก็เลยค่อยๆเลี้ยงเลี้ยงทั่วถ่วงเวลาไว้อีก ครับ เป็นการถ่วงเวลาด้วยไง เนี่ยผูกรูเล็กรูน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดินผสม ครับ ก็ต้อง อืม ส่วนน้ำฟันไม้ไม่รู้ จะจะดูนะครับดูว่าเนี่ยตรงนี้ ครับเออ โทรศัพท์เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้พอดีมีคนใจดีครับ บอกให้ไปตัดไม้ โทรมาบอกแล้วเพราะว่าเขาเจออาจารย์ เจออาจารย์คุยกันนะครับเมื่อวาน วันนี้เขาเลยโทรมาขอเบอร์กันเมื่อวาน ครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ ก็ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะหรือว่าระบบงานนะครับนี่ อาจารย์ขนตรงนี้ออกไง เลยได้เศษเศษเอเนี่ย เล็กๆเศษเล็กๆอ่ะเอามาเมื่อเช้าเนี่ยสบายเลยเลยไม่ต้องเอาเศษใหญ่นู้นใส่เลย จะรื้อตรงนี้ให้หมดเลยครับเนี่ย รื้อให้หมดเลยตรงนี้ทำงานดีล่มดี ทำตรงนี้ก่อนกันแล้วกัน ต้อง เอาตรงนี้ออกเพื่อครั้งต่อไปจะได้เอา ขยะตรงนี้เผาแล้วก็แถวนู้นซอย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  เอาเรียงล่างครับไม้แห้งอย่างเนี้ยเอาเรียงล่าง แล้วก็เดี๋ยวเอาดีขึ้นแล้วครับเอาขึ้น เข้าเตาให้หมด มันมีไม้ เชื้อไฟ กับอันเนี้ยผสมผสานกับไม้ที่จะใช้ได้ด้วย ผสมอยู่ในนี้จะต้องซอยครับ ซอยเป็นชิ้นชิ้นชิ้นให้หมด เยอะนะนี่ไม่ใช่น้อยหรอก อันนี้ก็สามารถทำถ่านได้อยู่ ครับแต่เป็นถ่านไม่ดี โอ้จะว่าไม่ดีได้ไงเนี่ยไม้ยูคาครับ ไม้ดีเยอะนี่นี่ยูคางั้นเลยนี่ โอ้มันทับกันอยู่เนาะ แล้วก็ไม้ไผ่อะไม้ไผ่ต้องเผาด้วยต่อไปก็คือ จะทำถ่านอัดแท่งก็ต้องเตรียมโครงการเผาไม้ไผ่อีกครั้งหนึ่ง ครับ ลมมาแรงมากเลยครับ มีแต่ คนอื่นเขามองว่าขยะเนี่ย แต่มันของใช้ไงเนี่ยมันของมีประโยชน์พวกเหล็กเนี่ย เหล็กเยอะมากเลยอ่ะ จะต้องเอามาปั้นมาทำอะไรต่ออะไรครับ วันนี้ก็รีวิวให้ดูทั่วๆไป ขยะดิ เนี่ยมันกองใหญ่มาก กองใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเขาขนมาหมดหรือยังไม้ ถังนี้ก็เตรียมเอาไว้ เก็บควันใส่แก๊สได้ เนี่ยก็จะเตรียมเอามาอีกแถวนึงครับ ไม้มะขาม ก็สรุปไม่ต้องตากแดดมากก็ได้แล้วเนี่ยเอาไว้ในร่มเลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันร่มไม้ มันก็แห้งก็เผาได้อะ เผาได้ ไม่เดือดร้อนละ ครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเอาแค่นี้นะครับรีวิวให้ดูว่างานคืบหน้า นะกองขยะเอ่ยอะไรเอ่ยก็เคลียร์ไปได้เยอะแล้วครับ แต่การเผา ที่สำคัญคือระบบการเผา นะครับค้นพบวิธีใหม่ ที่ตอนแรกอาจารย์ไม่กล้าทำครับคือเปิดประตูด้านล่างนะ เปิดประตูด้านล่างแล้วก็ดึงขี้เถ้าได้จุดไฟได้นะครับต่อไปก็ ปิดเปิดได้ดีไอ้ให้สะดวกสบายดีกว่านี้หยอดทรายได้ดีกว่านี้ จะทำปรับปรุง เล็กน้อยแล้วตรงประตูเตาอะไรต่างๆนะนะ ก็ไอ้เลี้ยงขวด ก็จะเลี้ยงเพิ่มเติม ไม่เร่งแล้วครับงานไม่เร่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเอาทรายมาใส่กอกมาใส่ใส่ใจกลางครับเย็นๆหน่อย ครับตอนนี้มันร้อนครับร้อนแดดแดดจัดเลยหลบมาทำในร่มก่อน เดี๋ยวมาขนตรงนี้ก่อน ครับอย่าลืมให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับเตา ประสบความสำเร็จครับ ได้แบบละ ได้แบบได้พิมพ์เขียวแน่นอนครับ สวัสดีครับ